สำหรับบางคนชีวิตเหนือระดับคือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัดชีวิตที่พร้อมออกจากทุกความคุ้นเคย สู่ความเป็นไปได้ใหม่ที่พาชีวิตไปอีกครั้งใหม่ h i ลักซดให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า